สบายดีนาง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนน้ำเด้อจ้า มื้อนี้ระเบิดสิพาพี่พาน้องมากิน
กิน
ปีนเสือ
ปิ้ง
หมู
ปิ้ง
ปิ้งเนื้อ
หมู
บ่แม่นเนื้อหมูเนื้องัวจ้า
ทำกิน
ลงมือเลยระเบิด
แต่มันหอนนิดนึงนะจะบอกหอนนะ
อื้อหือ
พี่น้องมาแสบเฮาเด้อ
อืมแซ่บพี่น้อง อื
เจ้าคมเจ้าคมของคอยเจ้าคมของคอย
ม
คนๆเลยแมันบ่
มันก็เสือมัน
อืม
อันไหนของกันเหรอ
เลย
มันชัดชัดเหรอ
ไม่นกปาดให้แล้ว
เรียบร้อย หาเช่านอนใจ อ่า
อืม
อืม
อื
หมูกรอบหมูกรอบ
ม บ่หยาบเลยได้อพี่น้องแบบใส่กับบรรยากาศฝน ตก
แบบนุ่มบ่หยาบบ่เหนียวเลยจ้ะ
ฝีมือผู้ใด อืม
ฝีมือพ่อดำ
อืมฝีมือบ่ดำนะ
สอนสอง บรรยากาศฝนริน บรรยากาศฝนรินลมเย็นเย็น
เย็นแห้งบ่
เย็นอยู่จ้ะ
เอื้อย มันมันหยำโลบอลงอ่ะ
เป็นหยัง
มันหยำลง
ปอนต้องโกเลย
แล้วมันบ่ลง
อืม
หือ ทานหยังเนาะ
อืมมันหนาจริงๆนะเนี่ย
อืม แล้วเบิกไอแอลตอนไงอะ
ตอนตอนไงไม่ได้
อื่นในปากก่อนจังกิน
คำหน่อย มาแมนคำใหญ่
อืม
กินเบิดมันง่ายลายกระดอก
เบิดจ้ะ
เพื่อเสื่อย เพื่อเสื่องแต่ว่าบ่รอ
หือ
เอว่าเสื่อง
เอ้า แล้วเบ้อคิดว่ามื้อนี้ให้จักโลก
แสนโลกเลย
โอ้โฮ แสนโลกแสดงว่ามันต้องแซ่บมากมากเลยแม่นบ่
แม่น
เอนจอยครับผม
อืม
เอนจอยพะนะ
อืมคัดมือตัวเอง
หือ ติดมันเลยเนาะ
ตัวที่เลือกตัวไหนสามตัวเนี่ย
เลือกตัวนี้จ้ะ
อืมไอจอย
แซ่บบ่ระเบ้อ เป็นกับแกล้มก็ดีเนาะ
ยำน้ำนั่นนะตัว เพราะว่า มันสิลง อืม จ่อย
ได้ยินแต่จอย เว้าดังๆ
เอ็นจอยครับผม
เว้าดังๆบ่ได้ยิน
เอ็นจอยครับผม
เอ้าบอก enjoy นี่หูบ่ ว่า enjoy คือหยัง
เอ็นจอยมันกะ กินน้ำกันด้วยครับ
enjoy ก็คือตื่นเต้นกับสิ่งที่ทำ
บ้าแมน
เอา
เอ๋ยเคยเห็นเอ๋ยเคยเห็น พี่พี่นนท์กับน้องหมูก็วะ เขาอยู่สองเดียวกันนะ
อืม อื้อหือแซ่บจนตาลอย
ตาลอยโหดถึงฟ้า โตเลย เชื่อกู
อืม อืม
แซ่บ อืมเพื่อนจ๋าอ่ะ เอ็นจอยครับผม
Enjoy ครับผม
ไม่เขาลงนะ ฮะ
ระเบ้อหาข้าวบ่พ้อพี่น้อง เนื้อก็นุ่มๆ ดึ๋งๆ
อืม
จ้ำแจ่ว
เอาเอา พี่น้องเพิ่นหาข้าว มื้อนี้ข้าวก็ร้อนร้อนพี่น้อง
ข้าวร้อนร้อนกับบรรยากาศฝนตก นั่งกิน
ย่าง
ปิ้งซี้น
ย่างซี้น
ย่างซี้น
ปิ้งซี้น ปิ้งกับย่างนี่มันแตกต่างกันแนวใด
ปิ้งก็คือเอาไปปิ้ง ย่างก็คือย่างให้มันสุก
ปิ้งก็คือให้มันสุกสุกดิบดิบอะไรแบบนี้เหรอ บ่จัก
อะไรรู้ปะ อื่นๆเข้าไปไป
คือหยัง
วันพระเขาต้องไปบวชพระโอเคปะ
บ่
น้องกันสิไปเป็นพระบ่
เออแมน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 
มีแต่เณรระเบิดน่ะเป็นเณรน้อย
แม่น ระเบ้อต้องเป็นเณรน้อย ไปเฝ้าวัด
หัวล้านล้านแหน่จักหน่อยหนึ่ง
หัวเป็นรูปหัวใจบ่ เอาหัวโหลนคือไผวะ คนจีนน่ะคนจีน
บ่แม่น
คนไทย คือหมอดำไง
หัวล้านคือพ่อดำ
หมอดำไปลักตัดผมมา
ระเบิดคือหก
ดับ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  ลูกกัดบ่
อิ่มแล้วบ่ระเบิด
ยัง อืม
เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย
ลูกกัดบ่
เอออิ่มแล้วนะ
อืม
เป็นหน่วยอิ่มสองคำให้ซ้ำเดียวพอ พี่น้องมาแสบพูดหนึ่งเลย
บ่ระเบ้อคือผมยาวค่ะ
ของไอ้หุ่น
อ้าวบ่
ทรงใหม่ ที่ใช้เวลาทำ
จอของผม
นาน นั่นก็ปิ่งเสียนอีก
อืมอืม
นี่เด้อจ้ะ ปิ้งซี้น
งัว
กินเล่นเล่นก็ดี กิน เป็น
บ่มีไผกินผิดจ้ะ
กินเล่นๆก็ดี กินเป็นแกล้มก็ได้
ใช่
กินจมูกก็น้ำ
ระเบ้ออิ่มแล้วบ่นี่
กินมาคำเดียวพอ
ขอบคุณ
พี่น้อง เอฟ ซี
เว้าดีดีครับ
ขอบคุณแม่ๆนำ
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี
เว้าดีดี
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี
ฝากพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนกชาแนล
ช่องฮักนก ชาแนลชาแนล
ชาแนล
เยี่ยม ก็ไลค์พี่น้องเด้อ
ทางพี่ และ กะฝากพี่ฝากน้องซื้อของซอยนำเด้อจ้า ถ้ามื้ออื่นพี่น้องอยากให้น้องวุ้น เอื้อยว้ายน้องกันเฮ็ดหยังก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เด้อจ้า ร่ำๆรวยๆถูกหวยเลยเบอร์
เบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ